All of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take.
เอานะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผมมิดเดิลเทลนะวันนี้เราก็จะมาเอามาอยู่ใน map กระโดดสุดโหดนะฮะ สุดโหด สวัสดีเราชื่ออะไรไม่รู้นะ YouTube พิมพ์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ล่างคลิปเลยนะ ใครที่เล่นแล้วอย่าลืมให้เครดิตด้วยนะครับ เริ่มเลย ผมก็ได้เตรียมไว้แล้ว ลองเล่น ไอ้ด่านแรกกูก็ยังไม่ผ่านเลย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น แช่ปึ้ง ใจเย็น น่ามันเลื่อน ผมก็ได้โหลดตัวเกมเป็น เหมือน Windows 10 แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ภาพ เหมือนในคอมมาอย่างสวยงาม สุดท้ายแล้ว โอ้โห checkpoint อ๋อ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งงเลย ทางที่ดีอย่าลงไปนะฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห มันไม่เห็นได้แรงกูต้องรีบวิ่งอู้ชอบเอื้อชอบเอื้อชอบอ้า กูจะต้องตาย ขุดขุดขุด แต่กูจะตายยังไงอะเนี่ย จะบอกถ้าตายเราก็ต้องขึ้นตรงนี้ กูยอมไปขึ้นตรงนู้นดีกว่าไหม ขึ้นตรงนี้ไม่ชนะแล้วมั้ง โอ้ย มืดแล้วทำไงดี เฮ้ยเนี่ยเหมือนมีเตียงนอนอยู่ตรงนู้น เราก็ต้องรีบไป ใช่ป่าวะ Yes โอ้โห โอ้ยมันไม่มีที่นอนนะ ไปเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ้ย ยังสวย ไอ้ยะ มันก็สวยเลยขนาดนี้เนี่ย โอ้โหยังสวยอ่ะ ใครโหลดอันนี้มาเนี่ยจะรู้เลยครับว่ามันสวยขนาดนี้ สวยจริงๆ เห็นไปมาถึงบนละ Yes วู้ฮู้ Checkpoint อะไรเขาบอกว่าอะไร ด่านที่4อะไรเนี่ยวิ่งนะ อะไรวะ กูไม่สนใจ กูจะล็อก อุ๊ยโอ้โหเชี่ยแม่งโหด I believe I can fly อย่างนี้เด็กโอ้โห มีการเอะเลยนะ อ๋อได้ละ วิ่งไปสู่ชีวิต ไป โอ้โห เชื่อไม่โหดชิบหายเลย กูจะผ่านได้ไงวะเนี่ย โอ้ ยาก สุดยอด กูเข้าใจแล้ว อุ๊ย อ๋ออย่าบอกห้ามตกทรายแดง เชื่อไม่ยากอ่ะ โอ้ย มันผ่านยังไงอ่ะ เนี่ย มันก็ตกอยู่ดีเฮ้ย ยังสวยที่กูจะมาเล่นแล้วกูจะมาดูเนี่ย เอ๊ะกูมีวิธีแล้ว ผมมีวิธีแล้ว มีวิธีครับมีวิธี มีวิธีแล้วโว้ย โอ้ ผมมีวิธี ผมมีวิธี มา วู้ฮู้ เราเก็บมาได้ตั้ง20อาหารนะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
ตึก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  ในเมื่อมันไม่มีวิธีแล้ว
Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
เฮ้ย13
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Yes ว้าว กูผ่านกูผ่านกูผ่าน
Nightmares creep
เอ๊ะ
while you and me repeat.
อะไรเนี่ยด่านที่5
Heat is suffocating.
คืออะไรวะ
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
คืออะไร
Heart on fire.
อะไรนายเก่งมากเลยอย่างให้มือไม่อะไรเนี่ย อ่านไม่ถูก อะไรวะ อยากให้มือ อยากให้มีอีกไหมอยากสิ กดเลยฮะอะไร ว้าย อุ้ย โอ้ยชิบหาย เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะกูบอกไปแล้วนะไม่ใช่ นะฮะสำหรับ EP นี้นะตะลุยแมป EP 3 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ